โอเคนะครับ ก็มาเจอกับ Guild Wars นะครับ จะมีตัวละครให้เราเลือกนะ ดูซิว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง Male Female Guardian อะไรเนี่ย อันนี้ให้เล่นฟรีบน Steam นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือก race กันก่อนนะ เลือกเผ่าพันธุ์ใช่ไหม อันนี้เผ่าอะไรเนี่ย Chivalry นะครับ อันนี้เผ่า Human อันนี้เผ่า Nord นะ คิดอยู่นะครับ เอาเผ่า Human ดีกว่า Human เล่นผู้หญิงดีกว่านะครับ <laughs> โอเค เฮ้ย กราฟิกสวยเนี่ย Guardian Engineer ถ้าเป็น Thief ล่ะ อ๋อ Thief ก็จะบางๆหน่อยอะเนาะ Mesmer ก็จะเป็นระยะไกล Necromancer สายเวทแน่ๆ ถ้า Ranger ล่ะ Ranger นี่มันธนูแน่นอนอะ Warrior อะ เอา Guardian แล้วกันเนาะ โอเค Guardian นะครับ เล่นเป็น Guardian แล้วกันเนาะ รูปร่าง โอเค รูปร่างแม่งดูยากว่ะ อันนี้ดีกว่า มีแบบเว้าโค้งนะครับ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ มันดูยังไงวะ มันต่างกันยังไงวะเนี่ย อ๋อ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่ผิวขาวนะ ผิวขาว ผิวขาว ผิว มีสีอะไรให้เลือกบ้าง Head Option ไอ้ยา อ๋อ เราเลือกหน้าตาได้นะ โอ้โห หลังๆเริ่มแย่ เอ้ย ไม่เอา เอาหน้าสวยๆกลับคืนมานะครับ อันนี้ก็หน้าดุไปหน่อย หน้าแบ๊วไปหน่อย ผมว่าหน้ากลางกำลังดีเนาะ hairstyle นะไอ้ยา ทรงผมนี่เลือกยากนะเนี่ย แม่งทุกทรงสวยหมดเลยอะ ทุกทรงสวยเหมือนกันหมดนะ ไอ้ยะ ใส่แล้วน่ารักว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มี mark เหรอ สีแดงได้ไหมเอ้ย สีแดงก็สวยว่ะ สาวผมแดงก็ไม่เลวเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูทรงผมก่อน ผมว่านะ หมดเวลาไปกับการสร้างตัวละครนี่แหละ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา สุดท้ายนะครับ ถามว่าเสียเวลาตรงไหนมากที่สุดคือ การตกแต่งตัวละคร ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าจะให้ fierce ก็อันนี้เหมือน เลจิน่าเดโนไคซิสเลยอะ อันนี้ก็ดูจะแบบ มันก็ดูคุณหนูไปนะ ผมชอบแนวแบบ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่เลวว่ะ แต่สีทองดีกว่าเนาะ ผมว่าผมชอบสีทองนะ ผมชอบสีทองว่ะ เออทรงนี้ดีกว่า อ่ะมาที่ดวงตานะครับสีอะไรดี สีฟ้านะครับจมูกปากนี่ไม่ต้องอะไรมากเนาะ ความกว้างของคาง โอเค next ไปเลยนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อให้เลือกนะครับ อันนี้แล้วกัน เราจะเลือกชามนะครับมีเสน่ห์ไว้ก่อน ให้เลือกแนวชีวิตนะครับ เป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ Dead Sister เหรอ อันนี้ดีกว่า อ๋อเทพประจำตัวใช่ไหม นี่ดีกว่า God of War นะนี่ Character Name The Bank 310นะครับ ใส่เลขไม่ได้ขอบคุณมาก อ้าว มีคนใช้แล้วอีกโอ้โห ใส่เลขก็ไม่ได้ใจร้ายว่ะ ก็ The Bank เอาไปแล้วแล้วให้ยังไงดีอ่ะ งั้นเอาแบงค์แล้วกัน แบงค์มีคนใช้แล้วแน่นอน ว่าแล้วกูว่าแล้วมีคนใช้ เอาไงดีอ่ะ อ๋อ The Bank Bank เออ ได้ไอสัตว์โอ้ที่อย่างงี้ชื่อนี้ได้เนาะ The Bank ธรรมดาไม่ได้แต่ The Bank Bank อะได้ โอเคนะครับเข้า cutscene กัน อันนี้ให้เล่นฟรีบน
The human race once ruled Tyria.
Steam แน่ ชนเผ่ามนุษย์ครองทีเรียมานานนะครับ เอองาน CG โอเคนะเป็นแบบแนวภาพวาดผสมการ์ตูนอะ
Now we struggle to hold our ground.
ตอนนี้ เนี่ยเราก็ต้องยึดพื้นที่นี้ไว้มีสัตว์ประหลาดนะครับเป็นแนว RPG เลยเนื้อเรื่องเดิม
We've been defeated,
ๆเราโดน ขับไล่นะครับ
driven back, and broken.
แต่เราไม่ยอมแพ้
But we will not surrender.
เป็นเรื่องคลาสสิกนะครับจะมีฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีอ่ะทุก เกมเป็นอย่างเงี้ยหมด
So many nations have fallen.
<laughs> แม่ง copy กัน copy paste กันมาหรือเปล่าวะเนี่ย
Only Kryta still stands.
จะมีแต่ไครต้าที่ยังยืนอยู่ ได้นะครับ
Our faith is strong,
ชะตาของเรานั้นแข็งแกร่ง
despite the silence of the six gods.
ถึงแม้ว่าเทพเจ้าทั้ง6องค์จะเงียบนะอ้าว
With courage,
ด้วยความ กล้า
we'll make our stand
เราจะสร้างจุดยืนที่
in Divinity's Reach.
นี่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แน่ ผมชอบนะ เอาภาพมาเรียง
The city is my home.
เมืองนี้คือบ้านของฉันไอ้ยะ
I was born to common folk, just one among many.
ฉันเกิดมาจากชาวบ้านธรรมดานะครับแน่
My friends and I don't seek attention or glory.
เพื่อนฉันหลายคนเนี่ยไม่ได้ตามหาเกียรติยศหรอก
It's hard enough making ends meet.
เพราะแค่เราจะหา เลี้ยงชีพก็ลำบากแล้ว
But I believe we can still shape a brighter world out of the ashes of the past.
แต่เรา เชื่อว่ามี อนาคตที่ดีกว่าแน่นอน
Today, I stepped outside of Divinity's Reach
มาแล้วนะ ครับดินแดน ศักดิ์สิทธิ์
to see the world.
เพื่อไปเห็นโลกกว้าง
But when I arrived in Shaemoor,
แต่มาถึงเช มอน
the town was under siege by centaurs.
เมืองเนี่ยโดนโจมตีด้วยพวกเซนทอร์นะ
Innocent villagers are in danger.
เรียบร้อย ผู้บริสุทธิ์โดนฆ่าเพียบเลย
Someone has to help.
และนั่นคือเรานะครับ ฮีโร่
We can't go on living our lives in fear.
เราจะปล่อยให้โลกเป็นแบบนี้ไม่ ได้
I have to fight.
เราต้องสร้าง จุดยืน
I have to make a stand.
ทุกเกมเป็นงี้หมดนะครับ เราจะได้รับบทเป็นผู้กล้าแน่นอน
This is my story.
นี่คือเรื่องราวของฉัน เหยียดเคนะ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่าการสร้างเรื่องราวนี่ก็ไม่เลวนะ Defense of Shaemoor นะ การป้องกันของ Shaemoor Shaemoor นะ เออว่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าลองเล่นเป็นเผ่าอื่นดีกว่าว่ะ <laughs> อันนี้คือสร้างไว้รีวิวนะครับ แต่ถ้าเล่นจริงๆ อาจจะเล่นตัวละครชายก็ได้นะ เพราะแม่งตรงกับเพศเรามากกว่า เรามาดูกราฟิกกันก่อนนะ ผมขอดูกราฟิกหน่อยนะ option เราตั้งอะไรได้บ้างวะ graphic option นะ โอเคนะครับ ก็โอเคนะ อยู่ในระดับ high เนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วกัน super sample แล้วกัน โอเค อ้าว แล้วตะกี้มี โอเคนะครับ
We're under attack!
เราโดนโจมตี อันนี้เป็นสอนวิธีการเล่นนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับเกม RPG ทั่วไป ก็มันเกม RPG นี่หว่า เราต้องปกป้องคนที่นี่นะครับ ไปคุยกับผู้หมู่เบอร์เรนนะ เบอร์เรน ไปเร็ว ไอ้ยะ เฮ้ย เกมนี้เห็นเขาว่ามันนะ โอ้แม่งเซนทอร์โจมตีนะครับ อ้าว แล้วอยู่ไหนเนี่ย ไปคุยกับไอ้นี่ แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะ เดินไปเรื่อยเหรอ มาดิ บวกน้อย บวกน้อย เรียบร้อย อ๋อ ไปตามลูกศรแน่ๆเลย โดนยิงแล้ว ตายห่า นี่นะครับ ช่วยก่อน เรียบร้อยนะครับ ได้ EXP แล้ว อ๋อ นั่นไงผู้หมู่ เฮ้ย มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยแม่งฮ่าฮ่าฮ่า อย่าบอกนะว่านี่คือคลาส Guardian อะใช้อะไรเนี่ย ลูกตุ้มเหรอ ไม่มีดาบสวยๆเลยเหรอ ไม่เป็นไรเพิ่งเล่นเกมอยู่นะครับ เฮ้ย แต่โอเคนะ กราฟิกอะไรเนี่ย ให้อารมณ์แบบ World of Warcraft เลย
We're under attack!
เราโดนโจมตี โอ้โห รู้แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้มั้งเนี่ย เฮ้ย เอาคุยดิ
Everybody get to the inn. We can protect you at the inn.
โอเค เราจะปกป้องคุณที่นี่
Everybody get to the inn. We can protect you at the inn.
โอเค ไปที่ inn นะ ไปที่โรงแรมเหรอ อ้าว แล้วไงต่อวะ อ๋อ ไปดู inn นะ โอเค map เปิดอย่างนี้ อ๋อ map อยู่นี่ เอา ใช้ map ก็ได้ นะครับเราต้องไปที่โรงแรมนะโอ้ยเป็นแบบ first FPS ได้ด้วยเอ้ยสุดยอดว่ะนึกถึง Skyrim เลยนะเนี่ย เหมือนอย่างกับ Skyrim เลย อันนี้คือลอก Skyrim มาหรือเปล่าครับ คุยกับจ่าวอลเตอร์นะโอเค ขอดูหน้าตัวละครเราหน่อยได้ไหมไอ้ยะสาวน้อย ผมว่า น่าจะเอาผมสีแดงว่ะพลาดซะแล้วเรา
That, soldier, is a threat.
คุย
We're going to take
นั่นไง เป็น cutscene เลยกู
Sergeant, there are more centaurs on the other side of town.
จ้าพวกเซนทอร์บุกมาแล้ว
Captain Thackeray's calling for reinforcements at the garrison.
แม่ง จ่าเป็นผู้หญิงซะ ด้วย เฮ้ยแต่ผมชอบ การทำบทสนทนานะมันดูดีกว่าเกมอื่นๆ
If he's calling for help, it must be serious. But I can't spare anyone.
ถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ยจะไม่มีบทสนทนาโต้ตอบเราต้องอ่านนะ
I'll go. Captain Thackeray's never failed Divinity's Reach.
เฮ้ยไอ้ ยา นี่เรา ตอบโต้ได้ด้วยเหรอเนี่ยปกติ RPG เนี่ยเราจะ
If I can help him,
ตอบโต้ไม่ได้นะเนี่ยถือเป็นเกมที่น่า
I will.
สนใจมาก
Balthazar bless you. That's the spirit that'll win this war. Good luck.
สุดท้ายทุกเกมเราจะต้องอาสาทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติ ไปที่ป้อมนะ Garrison เฮ้ยแต่ชอบนะ อารมณ์เหมือน World of Warcraft เลย โดดโดดโดดโอเค โอเค มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะครับ New Event Nearby โอเคงั้นสู้หน่อย อ้าวตายก่อน อ๋อ ช่วยป้องกันป้อมนะครับโอเคจะช่วยยังไงดีไป
That's it. The centaurs are in the garrison. Rally to Captain Thackeray.
เธอมาแล้วไปเร็ว
Man the defenses!
โอเคตั้งป้อมที่นี่เลย โอเคนะครับช่วยกันรวมตัวกันที่นี่ มาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับได้เวลาบวกเฮ้ยยอ ถึงเราจะเป็นผู้หญิงแต่เราก็สู้แต่ความจริงเราเป็นผู้ชาย มาเลย เอ้ยมันดีนะผมว่ามันก็โอเคนะ ให้อารมณ์เหมือนโยกังกับ World of Warcraft เลยเนาะ โอเค ลุยมันเลย ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยอ้าวไม่โดนเลยบัดซบ เลข6นี่คืออะไรเนี่ยเลข6คือเพิ่มพลังเหรอ ไม่ใช่ละ มาเลยมาเลย อ้าวเมาส์ใช้เมาส์คลิกได้ไหมไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว มาเลยอู้ ลุย เอ้ย ฟันฟัน เออ
Backing off! Keep pushing!
มาแล้วมาแล้ว โอ้บัฟอีกรอบมาเลย
Enough of this! Take down their leader!
เออ
You think you can defeat
อะไรวะเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเร็วจัดการมัน เฮ้ยหนีแล้ว โอเคมันหนีแล้ว เอา cutscene ครับ โอเคนะเนี่ย เป็นเกม RPG ที่แบบกึ่ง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 ออนไลน์กึ่งออฟไลน์เนาะ มี cutscene อยู่ มาแล้วมาแล้ว
By all six lights, what is that thing? It's huge!
That, soldier, is a threat.
โอ้โห ต้นไม้ โอเค ลุย ลุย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 
Those giant heads, and the whole thing will come.
ไปเร็ว จัดการ เดี๋ยวเราเดาว่าเราน่าจะโดน warp ไปไหนสักแห่งแน่นอนครับ เราจะสู้ไม่ได้แน่นอน ตามเนื้อเรื่อง
Rally to me if you need to recover.
โอเค เอายังไงดี
You'll be doing that one for days.
อ้าวตีตีตี นี่นะ ตีเข้าไป เออ เออตาย โอเคนะครับ ช่วยช่วยชุบชีวิตเพื่อน ชุบชีวิตเพื่อน
You hold dear.
ไปเร็ว บุกไป สู้มัน เฮ้ย เออ ชนะเว้ย โอเค มันจะระเบิดแล้ว เตรียมตัว
Brace yourselves. Think it's gonna explode.
แต่ผมคิดว่าสายระยะประชิดเกมนี้ดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ ผมว่าเล่นเป็น mage ดีกว่า เดี๋ยวตาหน้าจะเล่นเป็นแบบนักเวทดีกว่าเนาะ ดูแบบสายดาบดูน่าเบื่อว่ะ ถ้าถามผมนะ มันแบบ มันไม่เหมือนคาบาวเนาะ คาบาวนี่จะ ถ้าสายดาบนี่มันมาก
Where am I?
ฉันอยู่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
What happened?
แต่ชอบนะที่แบบตัวเราตอบโต้ได้
You were injured when the elemental exploded.
เราโดนเรา บาดเจ็บ
Captain Thackeray brought you here personally.
ก็เลยพามาที่นี่
You've been unconscious for 3 days.
ไม่ได้สติตั้ง 3 วัน
You had lots of visitors.
มีคนมาเยี่ยมหลาย คน
Villagers you rescued, some Seraph,
บุคคลที่เธอช่วยนะ
and even a tavern keeper from the city and his daughter.
แล้วก็เหมือน ชาวเมืองด้วย ลูกสาวของชาวเมืองก็มานี่
She came by every day.
That'd be my friends Andrew and Petra.
น่าควรจะเป็นเพื่อนฉันน่ะ แอนดรูกับเพตรา
I'll have to go see them once I'm fully recovered.
ฉันต้องไปเจอเขาเดี๋ยวนี้
What should I do now?
เราต้องทำยังไงต่อเนี่ย
Fresh air and exercise are the best medicine.
ตอนนี้เนี่ย เธอต้องฟื้นฟู
The goddess Dwayna helped you.
ร่างกายนะ
Perhaps you could help others?
Thanks, I will.
โอเค ขอบคุณที่ดูแล ฉันดี
And thanks for taking such good care of me.
ไปให้สั้นๆนะครับ นั่นไง มาละ ก็อันนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ให้ดูถึงระบบการเล่นกราฟิกอะไรอย่างงี้เฉยๆนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องลึกๆเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยลองโหลดมาเล่นกันเองดีกว่า
What to do now?
อันนี้ก็คือโหลดมาเปิดมาเพื่อแบบให้รู้แบบสไตล์การเล่นนะ ไอ้ยะ แต่ก็อลังการอยู่นะผมว่า ให้เราทำไงต่อ Character Adventure Guide เอาแล้วไงต่อ อ๋อ ให้ดูตรงนี้ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง
Let's see the color of your coin.
โอเคก็ ลองโหลดมาเล่นได้นะครับ ไม่ได้กินสเปคแล้วก็เล่นฟรีนะ หวังว่าจะชอบกัน โอเคเด้อ